แล่นรถมาแล้วไปเฝ้าก็พอดีทันที่เสวยก็ ท่านอ้าตะกี้อยู่ที่โน่นหรือมาแล้วนะ ก็บอกว่ามาแล้ว ก็ถวาย เสวยก็เสวยแข็งแรงแข็งแรงขึ้นจนกระทั่ง ก็อยู่สี่ปี ก็หมายความว่าเราก็ รู้สึก ว่ามีประโยชน์นะคือ เป็น เป็นกำไร ที่ได้และท่านก็เข้าใจแล้วว่า แก่ยิ่งแก่ยิ่งดี สำหรับแม่ ใคร ใครที่เรา นับถือเรารักรัก แล้วก็ผู้นั้นอายุมาก แล้วโดยเฉพาะอย่างท่านท่านแข็งแรงท่าน ท่านรับสั่งอะไรท่านรู้เรื่องท่านทำงานอะไรได้ ก็เลยทำให้ มีประโยชน์ท่านมีประโยชน์ ฉะนั้น ที่สวรรคต ก็ทำตามที่ท่านรับสั่ง บอกว่าแม่แก่แล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วตายแล้วห้ามร้องไห้ ไม่ให้ร้องไห้เพราะเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องตาย แต่ว่าตอนหลังนี่ที่เห็น ท่านทรุดลงทรุดลง ก็รู้สึกว่า ท่านจะอยู่ไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากให้ท่านสิ้น อย่างไรก็ตามเมื่อสิ้น ก็เป็นของธรรมดา เราก็อะไรเป็นของธรรมดาเหมือนกัน ฉะนั้น ที่ท่านสิ้น และก็ได้เห็นความ รัก ความนับถือ ที่ คนทั้งชาติมีต่อท่านก็ปลื้